สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถคลิปที่สองนะครับของวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Toyota Alphard นะครับเป็นล้อขอบสิบแปดตัว Minor Change นะครับล้อตัวนี้ก็ยังมีลูกค้าถามมาอยู่เรื่อยๆนะครับล้อตัวนี้นะครับก็เป็นล้อที่พร้อมใช้งานนะครับเป็นล้อแท้มีตาโตโยต้าอยู่หลังล้อ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตาโตโยต้าอยู่ นะครับตาโตโยต้านะแล้วก็เป็นล้อขอบสิบแปด นะครับกว้างเจ็ดนิ้วครึ่ง นะครับออฟเซ็ตตัวนี้อยู่ที่สี่สิบห้านะครับที่ก้านเขียน บี เอ็ม ซี ด้วยก็คือ Big Minor Change นะครับมันเป็นตัว Minor นะล้อตัวนี้ นะครับอ่าสวยงามนะครับชัดเจนนะ นะครับล้อตัวนี้นะครับสเปคห้ารูมาตรฐานนะครับคุณสามารถใส่ได้กับรถโตโยต้าห้ารูได้ทุกคันนะครับที่เป็นมาตรฐานนะยกเว้นห้ารูร้อย นะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเชียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นไปไม่ได้หรอที่จะ